โอ้พระเจ้า โอ้ my god ต้องเป็นรถผู้หญิงแน่ๆเลยอ่ะ มีที่รองเบาะเป็นดอกกุหลาบ
เราเจอเทสลาสีแดงกันครับทุกคน จอดชาร์จแบตเตอรี่ในจุดจอดของมหาวิทยาลัยเทียนจิน อยู่ร่วมกับรถไฟฟ้าหลายคันเลยครับ เป็น10 10คันเลย ส่วนใหญ่เป็นยี่ห้อ BYD นะครับ ตระกูลซ่ง หรือตระกูลอะไรนี่แหละครับ เป็นตัวอักษรจีนบนรถเลยเป็นโลโก้เขาภูมิใจในประเทศของตัวเองมาก JAC ก็มาครับ โตโยต้าก็มีรถไฟฟ้าแล้วนะ แล้วนี่อะไรอีก ตัวนี้เป่ยจริงครับ ของปักกิ่งนั่นเองรถเป็นรุ่นไฟฟ้ารุ่นแรก ๆ BYD มีหลายคันจริง ๆ เลยนะ JAC ก็เป็นรถที่เป็นที่นิยมในประเทศจีนเช่นเดียวกัน และนี่ครับ Mustang ก็มาครับทุกคน และ GAC Motor ที่เปิดตัวไอออนในบ้านเราเมื่อเร็วๆ